มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือน แปด จังหวัด เหนือใต้ เฝ้าระวัง ดินถล่ม แล้วก็น้ำป่าไหลหลากค่ะ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์ปฏิบัติการธรณีภัยพิบัติ กรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แจ้งเตือนขอให้อาสาสมัครเครือข่ายกรมทรัพยากรธรณี เฝ้าระวังภัยดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะโดยขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติภัยของกรมทรัพยากรธรณี และประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดตาก เชียงใหม่ น่าน อุตรดิตถ์ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และสงขลา เฝ้าระวังภัยดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่ม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอปัว อำเภอสองแคว อำเภอบ่อเกลือ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน อำเภอลับแล อำเภอท่าปลา อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอท่าแซะ อำเภอละแม อำเภอสวี อำเภอพะโต๊ะ อำเภอปะทิว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอรัตนภูมิ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เนื่องจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันนะคะ โดยปริมาณน้ำฝนที่ตกสะสม ทำให้ชั้นดินบนภูเขาอุ้มน้ำไว้มาก และในบางพื้นที่เกิดดินไหลแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก แล้วอาจทำให้เกิดดินถล่มขึ้นได้ค่ะ ทั้งนี้ขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวัง แจ้งเตือนธรณีภัยพิบัติของกรมทรัพยากรธรณี เตรียมพร้อมเฝ้าระวังภัยและก็วัดปริมาณน้ำฝนอย่างต่อเนื่อง หากเกิดเหตุให้แจ้งเตือนสถานการณ์ดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลากให้ประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบ และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมปฏิบัติตามแผนเฝ้าระวังที่ได้มีการอบรมไว้แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ